พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเทรนด์ใหม่ในพื้นที่จังหวัดยะลาบ้านเรานะครับซึ่งมีขนมหวานน้ำตาลไหม้นะครับเป็นสไตล์ฟิวชั่นนะครับมีการผสมผสานขนมไทยและก็ขนมฝรั่งนะครับซึ่งรสชาติอร่อยเต็มอิ่มบรรยากาศกับธรรมชาติที่สุดฟินนะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศขนมหวานไปนั่งคาเฟ่เทรนด์ใหม่ใจกลางเมืองยะลานะครับที่กำลังมาแรงที่สุดณตอนนี้นะครับซึ่งร้านนี้นะครับมีชื่อว่าขนมหวานน้ำตาลไหม้ซึ่งเป็นร้านขนมหวานสไตล์ฟิวชั่นนะครับผสมผสานระหว่างขนมไทยและขนมฝรั่งโดดเด่นด้วยเมนูน้ำแข็งใสมีท็อปปิ้งให้เลือกมากกว่า 20 อย่างนะครับรวมไปถึงสังขยาน้ำตาลไหม้เมนู signature ของร้านก็คือนะครับร้านนี้นะครับก็จะมีความแตกต่างจากคาเฟ่อื่นๆที่ส่วนใหญ่จะเป็นร้านกาแฟและก็มีเบเกอรี่เป็นตัวเสริมนะครับเป็นจุดเด่นโดยทางเจ้าของนะครับก็เริ่มต้นที่อยากขายขนมไม่ถนัดในเรื่องของการเปิดคาเฟ่เป็นร้านกาแฟนะครับหลังจากที่ได้เปิดร้านเบเกอรี่อยู่แล้วนะครับมองว่าอะไรที่ทานคู่กับขนมได้ส่วนเทรนด์ของอาหารก็เลือกเป็นแนวการผสมผสานระหว่างขนมไทยกับขนมฝรั่งก็เลยได้ทำร้านน้ำแข็งใสขึ้นมานะครับเป็นร้านค้าคาเฟ่ขนมหวานบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติที่สุดเลยทีเดียวครับขณะที่ลูกค้าบอกว่าขนมหวานที่นี่นะครับรสชาติกลมกล่อมหอมละมุนอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งใสนะครับไอศครีมทรงเครื่องสังขยาน้ำตาลไหม้รวมถึงน้ำเต้าหู้ส่วนบรรยากาศก็ดีนะครับร้านสะอาดร่มรื่นชอบสไตล์การตกแต่งของทางร้านนะครับชอบอยากจะให้ทุกคนที่ยังไม่เคยมาได้ลองมาทานดูครับ
ค่ะในส่วนของทางด้านคุณอิสซาแวอูมานะคะเจ้าของร้านก็ได้เล่าให้ฟังว่าตนเองค่ะมีความรู้ในเรื่องของเบเกอรี่อยู่แล้วแล้วก็ชอบขนมในส่วนของตัวสังขยาน้ำตาลไหม้นะคะก็เลยได้มาเป็นเมนู signature แล้วก็รวมไปถึงไอศครีม homemade ที่ทำเองด้วยค่ะและเมนูน้ำเต้าหู้ขนมอบแล้วก็รวมไปถึงท็อปปิ้งซึ่งแต่ละตัวนะคะทำเองบางคนค่ะที่มีลูกนะคะก็จะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นส่วนของเมนูที่นิยมสั่งก็จะเป็นในพวกของน้ำแข็งใสแล้วก็ signature ของร้านก็คือสังขยาน้ำตาลไหม้ค่ะทุกตัวนะคะทำเองหมดเลยค่ะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมหวานสไตล์ฟิวชั่นผสมผสานระหว่างขนมไทยกับขนมฝรั่งนะคะสามารถแวะเวียนไปลิ้มลองได้ค่ะที่ถนนกาญจนา1ซึ่งอยู่ใกล้กับร้านซุปบังแอนะคะร้านจะเปิดรับลูกค้าเป็นรอบๆค่ะด้วยความที่ว่าแต่ละรอบนั้นกลัวว่าท็อปปิ้งจะหมดนะคะก็เลยเปิดเป็นรอบซึ่งรอบละ 20 โต๊ะค่ะเริ่มตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาอีกรอบหนึ่ง 13 นาฬิกา 30 นาทีค่ะแล้วก็รอบ 15 นาฬิกา 30 นาทีและรอบสุดท้ายนะคะ 17 นาฬิกาค่ะซึ่งเป็นรอบเก็บตกถ้ามีของอยู่เราก็จะรับลูกค้าไปเรื่อยๆจนกว่าหมดนะคะเปิดทุกวันค่ะแต่หยุดเฉพาะวันพุธสามารถติดต่อได้นะคะที่เบอร์โทร 0982302139 ค่ะ